สวัสดีครับ ผม Raipaday เกษตรกรสี่ขาครับ ครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2565 นะครับผม ครับวันนี้ก็พาเราดูทั้งทุเรียนแล้วก็เงาะนะครับ อัปเดตมีเงาะสุกด้วยนะครับผมนี่ครับ มีเงาะสุกด้วย เดี๋ยวผมจะเด็ดชิมนะครับผม ดูซิว่าเนื้อจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมเงาะสุก ผมจะพาไปเด็ดชิมเงาะสุกกับต้นนะครับ เป็นผลงานที่เราปลูกเองในสวนนะครับผม ค่อยๆเดินก่อนนะครับ ถือไม้เท้า ก็เลยเดินไม่ค่อยสะดวกนะครับ นี่ครับวันนี้ ครับได้กิน วันนี้โชคดีนะครับ ได้กินเงาะสุกด้วยนะครับ เด็ดชิมเลยนะครับ ชึบ นี่ครับผมได้แล้วนะครับ นี่ครับผมเนื้อนะครับ ชมเนื้อ นี่ไม่ได้พ่นยานะครับผม แต่ปกติห้ามกัดแบบนี้นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้พ่นยานะครับ ขออนุญาต แกะ สักครู่ นี่ครับแห้งนะครับผม หวานครับหวานกรอบนะครับ นี่ครับผมกัดแล้วนะครับ เนื้อแห้งหวานกรอบร่อนดีนะครับผม นี่ครับ เม็ดเล็ก ร่อนดีมากนะครับผม ครับก็ พามาอัปเดตลูกเงาะกันบ้างนะครับ ก็ปลูกไว้6 ปีเหมือนกันนะครับ เงาะต้นนี้นะครับ ก็ปลูกพร้อมกับทุเรียนนะครับ ปีนี้ก็เป็นเต็มต้นเลยนะครับผม กับฝั่งนู้นนะครับ ครับก็สำหรับต้นเงาะนะครับ ก็ถ่ายให้คลิปให้ชมกันเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนท่านที่มาชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ